สวัสดีครับผมตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปูดาราเนาะครับท่านผู้ชม ที่มาตามเลขปูดาราน้ำกันเนาะครับเนาะ ปูเอาเสียกผูกข้อทำพิธีเนาะครับเนาะ เมื่อนี้กับวันที่ยี่สิบหกเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตาม เลขปูดาราน้ำกัน งวดที่แล้วเลขปูก็ให้ศูนย์ เจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะมันก็ไปออกรางวัลที่หนึ่งออกเลขหน้ารางวัลที่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมกับออกเลขรางวัลเลขท้ายเนาะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบหกแล้วก็มาตามเนาะครับเนาะไก่โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเลขเลขรถปูกับ
เลขรถที่เจ็ดเก้า
เลขอนนุนเลขอนุนอีกแล้ว
เลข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 รถปูกับเจ็ดเก้าเหรอครับ
เจ็ดเก้าเลขรถนี่
บ่เลขอันมะปางเจ็ดเก้าน่ะเลขมะปางน่ะ
ครับเจ็ดเก้าเหรอครับ
เลขรถนี่เจ็ดเก้า
เลขครับเจ็ดเก้าครับ
เอาไทยไทย
อืม
ห้าศูนย์สาม
เอาไทยไปให้แม่มึงดูไทยเป็นอยู่
ศูนย์สาม
ให้เป็นเบิดแล้ว
ไทยเป็นเมื่อ
มันเก่งเนาะ
เด็กน้อยซุมื้อเป็นตลอดปู
ขายบ่รถก็บ่เห็น
อันแบบ
เบิดไฟบ่
รถอันนี้ สิสั่งเข้ามาอยู่เขาว่าท่านเดี๋ยวเอามา
โอ้ นี่แหละหลวงพ่อเป็นสองเจนึง
อืม
ไปถาม
เอาแต่ธรรมดาแล้วตอนรถใหญ่ก็ยังเบิดเป็นเนาะกู
บ่อนไปถามมันน้ำหลันมันผัดว่าซ้ำ
เอาย่ายเขียน
หลวงพ่อน่ะเบิดกำลังใจเลย
ย่ายเขียนบ่ นี่ย่ายปากกา
มาให้เขียนได้มะเอา
เออ
นี่ปากกา
ปากกามาได้มะ
หลวงพ่อจนว่า
อันละบ่
เงินตั้งแสนหามันก็บ่ให้หลวงพ่อมัน
เอาอยู่ใกล้ๆนี่นี่เอาลง
ปากกาเขียนเอาเลยครับ
ได้
ปากกาเขียนเอาเลยย่าย
มามามาเอามาสมมติอยู่เยอะนะมา
เงินตั้งแสนหากูขอหามัน
เอาเขียนเอาเลยครับ
มันด่าหลวงตายาย
อย่าบังเด้อ
เขียนเอาเอาไป
โอ้
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันต้องเข้างวดนี้บ่พลาดคิดว่าบ่พลาดดอก
เอารถจับด้วยกัน
เออเอออ่ะอ่ะ
งวดนี้เฮ็ดจังได๋ก็มา
บ่เลขตัวนี้ติ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าฟัง
เลขเฮ็ดจังได๋ก็มาเลขปูงวดนี้
มันจะทำแบบ
เจ้า
ห้อยฝันดีอยู่เด้
เจ้าเก็บไว้ไว้หนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสวดอันนี้
น้ำหมุนมันเฮ็ดเป็น
เออเอาเอาตักกันลูก
ให้เจ้าคู่มือวางสิเจ้า
ที่บ่
โอ้ครับ
เจ้าบ่ฮู้จักวันเกิดเพิ่นก็สวดเพิ่นฮู้จักรายชื่อกับพศ
เอาอีกใบเอาอีก
โอ้เดี๋ยวผมไป
เออ
เจ้าเก็บใส่กระเป๋าไว้หลักฐานเจ้า
โทร ครับ
เขียนเอาใบหนึ่งเด้อเอาปากกาแดงมัน
หาเขาโทรถามเจ้า
ครับ
เป็นปากกาเงิน
เพราะว่าขวดมันบ่ได้ใช้
เอาปานนั่นละแม่มันจังอันนั่นมันจังคัก
เออ
เออ
ปากกาแดงนั่นละ
ผู้ตาบ่เห็นหุ่งติ
เออตัวนี้กัน
เอา เอาย่ายเขียนเอาหรอบ่ย่าย
นี่สิ
จนแล้ว
เขียนเอาหรอบ่
เขียนให้เพิ่นละ
โชคไผโชคมันเด้อ
เออโศกไปโศกมันปูว่า
เอาถึงมาออกตัวเก่าอีกแล้ว
ถือไรไปไหนละยาย
ว่ามันมันบ่มันบ่แน่แล้วมันมาได้คู่โต
ถือไรไปไหนละ
มันมา
ของบ่มีหัก
ยาย
เออของบ่มีหักมาได้คู่โตแม่
เรียกอีมะปางตัวนี้
อันสร้างวัด
เลขตัวใดก็เรียกว่าเกตเก้านั่นอีมะปางน่ะ
เจ็ดเก้าดิ
เออป้าไปเอาเด้อยายเด้อ
แหม่ เออ มะปางหลานข่อยอีน้อยๆนั่นแหม่
อืม
โอ้
มันวาง
เลขรถมันเข้ากัน
มันจังไหนเฮ็ดจังไหนมันจังว่า
เอาก็ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้ามันน่ะเว้าเป็นมันก็
มัน บ่เป็นละติ
เอ
เว้า
อ อันหลานติ
ปีท่านได้ฮอดปีอีหยังท่านจะได้สิบเอ็ดเดือน
เอา เอายังพันในฮอดปีตัวเลขกับพันในหูเด้น่ะ
ฮะ
ตัวเลข
ตัวเลขพันยังบ่ฮู้เด้เล็กน้อยอั่น
บ่รู้แล้ว
กันน้อยซ้ำนะ
บ่แล้ว
จังได๋ยังว่าเจ็ดเก้าเจ็ด
เทวดาเขา
เจ็ด
เก้า
สิงนี่
เจ้าเจ็ดเจ้า
เทวดาเขาสิงนี่
โอ้ อะอันใดก็ปู่
เทวดาเขาสิงนี่ซ้ำ
โอ้เทวดาเขาสิงติปู่
บ่แม่นอีนี่ได้อีน้องมัน
ก็จังว่า
เออ
ที่ว่าไอ้ไข่ไอ้ไข่
มันก็เว้า
เออมันอีหมูอีหมู
เอออีหมู
เออ
อีหมู
มันอีปางอีหมู
เออ
เออ
ลูกอีนุ่นน่ะเฮ็ดจัง
มันเป็นไก่บ่
เออ
ซี่เที่ยก่อนมันว่าทวดทวด
มัน มันเป็นจังซี่
มันเฮ็ด จังซี่ก่อนมันจังมาเฮ็ดจังซี่
โอ
อันซ้ำย้ายว่านี่
้ โอ้
โอ้มันเขาเรียกอันทวดแล้วต้นน่ะสามหาว่า
พอตู้อุ้มน่ะ มันละสั่น
สามหาเลย
ซั่นซื้อเอาโลดว่าซั่นถือว่าทุกคน
มันละสั่นจังซี่แหละมันมีอยู่เด้เราสิเว้าฟังอยู่บ้านนี่
บาดนี้มันเฮ็ดจังซี่
โอ
ยันเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆศาลเจ้า
้
เฮ็ดจังซี่
ปู่นั่น
เอา
บาดบาด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขียนหยัง
ถามบาดได้มัน
เบิ่ง
เอาเขียนเอา
ก็เฮ็ดจังซี่
อ่า
ห้าบ่
ไปซื้อเอาไปถือ
น้อยๆเขาก็
มาผูกแขนให้มันบัดนี้
เล็กน้อย
สองขวบ มันหันเว้าบ่เป็นมันคนใต้มันเว้าภาษา
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ใต้นะ
โอ้เว้าใต้
อืมน้อยๆนั่น
เอามาเอามาเอามาไม่บัดเทวดา
ครับ
เอาไปไว้ไว้ถ่ายผู้มูเพิ่นเอิ้นเพิ่นเบิ่งสาธุคำคำขอบคุณเด้อ
สิขายก่อน
เลิกปูลูก
ปู่เอ้ย
นี่ล่ะอันไป
หน่อย
โอ้
ให้มัน
อันอันไปสวดหมู่บ้านนี่
ครับ
คนหลายขึ้นไปชั้นสามหมู่นี่บ้านฝรั่ง
มาปากกาแดงมาอีก
ศูนย์สาม
เออห้าศูนย์สามอืม
กับเจ็ดเก้า
ก็เจ็ดเก้า
มันบ่แน่ที่หลวงคนน้อง ได้ ซื้อรถไฟฟ้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์กับศูนย์สามก็ได้เด้
หลานของคนละคัน <laughs> ไปถามเอาเงินเขาเขาด่าส่งยายเอ้ยเดี๋ยวบ่
ห้า ห้าศูนย์กับศูนย์สามก็ได้โอ้ยแคปหน้าจอไว้นะครับ
เจ็ดห้าพุ่นติ
เบิดหวังแล้วหลวงพ่อ
ปล่อยมา
อืม
เออเอาสิเอา
โอ้ยเดี๋ยวแม่ออกมันถือเลขคนที่ซื้อถวายหรอกมันถือจะได้ถือเอารถ
ว่าสิเอาเก็บเขา เก็บอัน
เจ็ดเก้า
เก็บเก่าล่ะ
เขียนเจ็ดห้า
ซื้ออัน
มือ
โอ้เดี๋ยวปูเดี๋ยวผมอี
เอาเอาเอา
ผมไปถ่ายรูปไปเพิ่นกัน
คือไปจังสีจัง
ซื้อสองตัวบนล่างน่ะยายใส่ใส่กระดาษยายเอาเบิ่งดูยายยกมาเบิ่งดูกล้วยหนาว
ว่าสิเฮ็ด
ศูนย์สามคือบ่มี
ท่านได้เอาเด้ปู่ท่านได้เอา
แน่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 เจ้ากินเผานี่
สงสาร
สองตัวก็
ห้าศูนย์
จัก
แยกออก
สาม
ฉันว่าสิเอาอันฉันว่าสิเขียนเก็ดเก้ามือฉันคือจังไปเก็ดหา
เจ็ดห้า
เอาศูนย์เออนั่นแหละเพิ่นเพิ่นชุกใส่ก็บ่รู้คือกันเนอะยาย
มันเปิดมาแล้ว อ้ามันเปิดไปหาเก็ด
ศูนย์สามคือบ่มีซั่น
เจ็ดห้าสิเป็น
เสือรถย่าอันนั้น เอ้ยบ่ว่าทิมเด้
เออ หันจักแยกจังซั่นนี่แม่นเนอะ เออ เอาบัดนี้
จังว่าจังว่าว่าสิเอาว่าเก็ดเก้าจังไดจังว่ามือคือจังไปเก็ดหาไป
บัดนี้แล้วบัดนี้แล้วเจ้ามือสิไข่แตก
เอ้ยมันแตกนะเจ้ามือนะ
<laughs> โอ้วันนี้จะปูว่าเจะมือไข่แตกเลยครับ
เป็นคาได้เลยค่ะเออ
ใจเครื่องเดียวนะผม
<laughs>
ถือว่าถือว่าบ้านนี้คัน
ไปเป็นนี่
เนาะ
ไปซื้อใต้ดินกับมันขายมันขายออกคุณมันฝาฟังเลขอัน
บ่ขายเด้อ
โอ
กันเขาก่อน
้ยอยู่
โอ้ครับ
มันลงให้คือเก่า
สว่างเจ้าเสียวหลายปานใดนั่นร้าน
มันลงให้รถเลย
ร้านกิตติฟาร์มาซีอยู่ข้างไปรษณีย์น่ะเป็นโคนอยู่สิแม่เจ้าเท่าใดเขาว่านี่
ลงให้รถ
แม่น
ลงให้
เจริญฟาร์มาซีเราเคยไปประจำ
ข้างไปรษณีย์นั่น
เออแม่นลงไปว่าซี่นั่นลงหลายปานใดคือว่า
แม่ เจริญฟาร์มา
เออ
นี่ล่ะ
ซีละค่ะซื้อ
เขาอยากแต่บ่เบาล่ะเขาอยากแต่
เออ
ไม่ไป
บ่ซื้อล่ะ
คันสั้นก็ไปร้านพี่ซอบดอนเขียงน่ะเพิ่นให้รู้จักกับหลวงพ่อนั่นบักใหญ่อยู่นั่น
ยันแต่บ่มีเงินนะว่ายันแต่บ่มีเงินซื้อ
เจษดาเจษดาอยู่สว่างอยู่คิวรถป
นี่ไฟแดงนี่อยู่ตรง บ้านเปียนั่นหลังเซเว่นนั่น
กส นี่ ถือกละใจโลดไปเอาโลด
อืม คันแม่ว่าซื้อสิบ
โอ้
ถือหลายปานใดก็ถือ
บาทสามบาทเขาก็จะขาย
คันแล้วแล้วก็ไปเอาเลยแม่นบ่ครับ
เออเจษดานั่นอยู่อันอยู่ท็อปกสนั่น
เออก็ไปเอาโลดสว่างเฮา
หลวงพ่อไปเอามือนั่นเงินสามล้านนู่นพี่
เอาอีเตอร์พี่บ้าส่งรถบอก
ไว้พ่อออกถือถุงไว้นะ ถือถุงไว้นะพ่อ
อ่า
หลวงพ่อบ่ได้ไปยังไงนั่งอยู่ทั้งรถเขาคือรู้จัก
อืม
เขาว่าเรียกหลวงพ่อผมบ่แม่นพาพ่อออกมามันพ่อยัน <laughs> เรียกออกสิบเอ็ดปีนั่นโอ้ไม่คือไม่ไม่เย็น
โอ้สามล้านเลยติปู่
เงินสามล้านนี่เป็นคนนี่ทั้งนี้ถุงยามหมดจนใส่ซ่อน
แล้วคุณ
พ่อคนไปน้ำ
มื้อนี้ขี่จักรยานมาได้มื้อนี้
อืม
เอาให้มันโศกมันหมานมาก็ไม่ซื้อรถ
เออ
อ่าได้รถไฟฟ้าคันใหม่พันหลันไป
<laughs>
ไปขี่มาไว้เอาดอก
เพิ่นว่าอันโซ่มันมาเนี่ยอย่าลืม
เออ
อันนี้ใบอีหยัง
รถไฟฟ้าเด้อว่าซั่น
คนละคัน
ค่ามันสวกหมานค่าได้รถไฟฟ้าใหม่
เรียกตัวหลานหน่อย
อืม
อดเอาเด้ออีหลานเด้อเดี๋ยวก็ได้ดอก
อันสั่ง
<laughs>
สั่งบ่ทันได้สั่งเขามาอันสั่งอันอันลอตเตอรี่อย่างเนี้ยปู
เออเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
สั่งเอา
<laughs> บ่อึดดอก อย่าว่ายันบ่ได้ซื้อบ่อึดเจ้ามือใหญ่เขาอยู่สว่างนู่นโศกไปโศกมันคือว่าหนูหลวงพ่อบ่แม่นผู้ใดแพงนี่ผู้ใดมาเอาไม้เบิ่งเอานี่แล้วแต่เขาเสียไปแล้ว
ครับ
มันเกี่ยงบ่ได้คือปูคือปลา โศกไปโศกมัน
<laughs> แม่นแจ้งบ่ได้คือปูคือปลาติปู่
ไปเขียนหอยไว้หั่นพอออกเพิ่นมาเอาแล้วนั่นเสียกันเลี้ยงเลี้ยงหอยอยู่หั่นไม่ย่านไม่ออกย่านเลยบ่เว้าให้ฟัง
โอ้ โอ้ครับ
<laughs> ผู้เพิ่นเมียนั่น
โอ้ปู่เอาปู่เอาเสียทำพิธี
อืม
แต่หันบ่เว้าสู่เพิ่นฟังเนาะครับเนาะ
ย่านเพิ่นย่านนี่ไม่ออกมานั่งนี่ <laughs> บ่ก็เจ้าเมียแล้ว
ครับ เออเพิ่นสิเพิ่นไม่ออกเพิ่นสิย้านเนาะครับเนาะ
อืมบักนี้มันหอนอยู่พุ่นน่ะ
อื
มันเจ้าหอนนั่น
อืม
ม
หน่อยนึงมาโอ้ หน่อยนึงบ่โอ้
จะจะใช่ล่ะ
นี่นี่มันม่วงม่วง้
โอ ครับ
กระดาษอีหยังนี่กระดาษอีหยังนี่จดให้เพิ่นได้บ่
ได้ได้สี่เอารถ
โอ้ยกระดาษมือดอกเดียวเอาก็ได้
ได้ได้
เอาย้ายสีเขานี่เอา
เขียนเอาก็ได้
เออให้
อ่า
ให้แม่เพิ่นเขียนเอา
จัง
เออ
แม่น
เขียนเอาเขียนเอา
ให้แม่เพิ่นเขียนเอา
เออ
ชื่อได้อยู่
เอาเพิ่นเขียนเอา
เออสองตัวบัดนี้
เจ็ดเก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สามห้าศูนย์แล้ว
อืมกลับกันโลดละติ
มันจะกลับแล้ว
เออ
กลับไว้บัดนี้
กลับได้บ้าน
อืม
คือหลายตัวเลย
ต้อง
โอ้ยไหวบัดโอ้ยาย
มันกลับเอา
อืมกลับเอาแล้ว
ยายนี่มักกลับไปได้หมด
เพิ่นเคยซื้อ
แล้ว
เชียน
ก็แล้วแต่มักมักตัวใดก็
เออเชื่อเลย
มักตัวใดก็
เออ
เพิ่นเคยถูก
เฮ็ดเอาตัว
ครับ
บ่อันไปสวดเขาให้มาจังซั่นนะแม่
ถูกหลายงวดล่ะ
โอ้แม่โอ้ยายถูกหลายงวดแล้วติ
เขาบ่ได้ใช้หลายปูเอาหาก็บ่ได้หลาย
ถูกเทื่อละพันสองพัน
ปาดเลขเลขปู่เอาให้ติโอ้ถูกนำปู่หลายถูกนำปู่เอาบ่ก็อันบ่ได้หลายก็ยังดีอยู่เดะ
แม่นอยู่ดอก
บุญเราบ่ได้หมด
งวดว่าหันก็ถามหา
ครับ
อืม
อ๋อ
ไปเส้นเข้าไว้ได้หาร้อย
<laughs> ได้ห้าร้อย
ว่า ว่าสิเอาว่าสิเอาไม้เบิ่งอยู่ขึ้นไปแล้วกับเกี้ยมันเมียกเนี่ยมันมันเป็นแหบนะมันสิว่าแนวกิน
อืม
มันมันเป็นจังซี่เด้เอาเอากระดาษมาสิเขียนให้เบิ่ง
เอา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 กับแจ้ให้อั่นโอ้อั่นเอากระดาษให้ปู่เขียนว่ากับแจ้มันแหบตัวใด
ไม่ออกไม่ออกผลเมียแล้วแต่มันสวดได้มันอยู่ในหิ้งมันมันเป็นนั่นมันเป็นมันเป็นจังซี่เนาะ
อือ
มันเป็นจังซี่นี่
ครับ
นี่มันเสียบจังซี่แล้วมันมันเขียนจังซี่มันเขียนจังซี่ มันเขียนจังซี่ นี่นะนี่นะ
อืม
ถึงแล้ว
นี่นะมาเนี่ยมันก็เข้ากัน
หนึ่งเจ็ดเก้าแล้ว
มันก็เข้ากันกับตัวนี้นี่
เข้ากันเอ้า
แม่ออกช่วงนั้นเป็นแม่กวนบ่ท่านอธิบายฟังนะนะ
โอ้ครับ
นี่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 สามตัวนี่มาเกิดหลวงพ่อก็เลยสี่เสรถไว้เจ็ดเก้า แม่ออกช่วงนั้นเขาเจ้า
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
แม่กวน
เก้าเท่าแล้ว
เก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
อืม แม่ออกช่วงนั้นเป็นแม่กวนน่ะนะช่วงย้ายอย่างก่อน ย้ายกับโหลนกับเหรียญแล้ว
แม่สู
เอากับแก่มันแหบติปู
เอามันเป็นเมียอยู่เนี่ยมันบ่เคยมากิน
โอ้มัน
เมบอยู่ใน
น้ำมันเป็นเปลี่ยน
โอ้มันแมบ
เออ
มันมันเคยลงมากินน้ำน้ำมันเช็ดเกี่ยวไว้นะ
เขียนอะไรยาย หนึ่งเจ็ดเก้า
ครับโอ้
มันมีหมากไหมหมากยังอยู่หลวงพ่อมาไหวมันมาคู่มือ บัดมันสีเห็นนั่นขาวๆสิว่าเนี้ยกินมันมันไปแหบมันไล่ๆนั่น
โอ้ก็
มันก็แหบ
มันเลยเปียแล้วขึ้นลงมาบ่
โอ้
เจ็ดเก้า
ได้ก็เลยลืมเขียนให้ซุมไม่ออกก็มันเบิ่ง
โอ้ครับ
ไปเจ้าได้แล้วก็จะมาแจกเงาๆมัน
บ่มันก็เลขตัวเดียวกันคือเก่าปู
ก็ตัวเดียวยกเจ็ดเก้ามีหนึ่ง
แต่ว่ามันหันมีหนึ่งมาแจม
อืมหนึ่งมันเป็นศูนย์เลย
ครับ
มันออกสิบเจ็ดตัวไม่ออกมันสิไงบ้างนี่ อันละสามตัวแล้วเนี่ย
โอ้ครับครับ
สามตัวเลยนี่
นี่เนาะนี่เนาะครับท่านผู้ชม ปูเอาเสียกเส้นนี้ทำพิธีเนาะครับเนาะเสียกผูกคอทำพิธีได้มาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมปูดาราเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับได้มาแล้ว
จากเจียงแล้วก็ไปอยู่บ้านโจร
วันที่หนึ่ง
พวกกันก็ กูไปเจียงแล้วอยู่
ตุลาหกสี่เนาะครับเนาะ ปูก็ทำพิธีแล้วแล้วนี่ปูเอาเสียกเส้นนี้เนาะครับเนาะเสียกผูกคอทำพิธีเนาะครับท่านผู้ชม
ไม่ออกไม่เดียวก็เรื่องแข่งไงมันเป็นพระเป็นโยม
ได้ ห้าศูนย์สามเนาะครับเนาะ
คนนี้ หลวงปู่ยังนั่นเสียกันเรื่องนั้น
เจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชม
ไปเลยมาเจ้าไปเห็นเก่าบอกว่า
เลขปูถูกงวดที่แล้วก็เข้าสามตัวโตดเนาะครับเนาะเลข เลขถูกปู
ไม่ออกก็มาทำบุญลูก
เข้าสามตัวโตด
เห็นยังก็คุยกันธรรมดา
ก็ได้ หนึ่ง
ท่านั้นท่านี้
เจ็ดเก้าเนาะครับเลขถูกเนาะครับเนาะปูทำพิธีก็ได้เจ็ดเก้า
โอ้ยเที่ยวดูเลยเนี่ยถุงยางอยู่ไหนเนี่ย
นี่เนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มากระตามมากระผ่าน เนาะครับเนาะ
ว่าถุงยางนี่
ไปไป
เอาเอาหาถุงให้
สิจังได
มีหลายถุงอยู่นี่ม้วนจอบเป็น
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
เอาเอาคนในย้ายไม่ไม่นี่เนาะนี่นี่ไม่ไม่อยู่นี่ย่างหนาเลยนี่
นี่เนาะครับเนาะเสียกเส้นเนี่ยละปัวไปทำพิธีเฮ็ดเสียกผูกข้อเนาะครับเนาะ
บ่ย่างดูยังเป็นลม
ตรงกันเลยเนาะครับท่านผู้ชมกับทะเบียนรถปูเนาะครับเนาะ
บ่บ่บ่เป็นหยังดอกแม่บ่บ่
ทะเบียนรถปูมันเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะเป็ดแปดแปด แปดแปดเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
นั่นแหละ
ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมากระตามมากระผ่านเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม
เอาถุงยางไปหาถุง
รวยๆแห้งๆนะครับเด้อโศกหมานสู่ผู้สู่คน
กูกัน
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะครับเนาะ
เอา แม่ออกมาเขากินแม่หาสิก็ให้
ให้ รวยๆกัน
อืม
สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ
ใครน้ำหมากข้าวกบยาวใส่ถุงละแม่หน่อยยางหัดไว้มันเยี่ยมเสีย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
เสียเขาถึง แม่น
ปวดแขวปวดแข้ง
เออ
คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ
เจ้าหมากไม่เศร้า